นี่ผมจะมาทดสอบ เอ่อ ลูกปืนอัดลมแปดมิลนะครับ เป็นลูก อะไรก็ไม่รู้ครับทำเองนะครับเนี่ย จะทดสอบกับ สูบแรงดันสูงนะครับ มาสูบใส่ปืนอัดลมสูบมือนะครับ แต่ผมถอดสูบมันออกแล้วนะครับ นี่ครับทดลองกับลูกตัวนี้นะครับ ที่ทำขึ้นมาเองนะ นะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะหาเป้าก่อน เดี๋ยวเราจะยิงใส่ไม้แผ่นนี้นะ เนี่ย ไม้หนาประมาณนี้ อัดดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ จะยิงแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะเข้าหรือไม่เข้าหรืออะไร ไม้แข็งนะครับ เนี่ยเป็นไม้ ไม้ ไม้ตรังนะครับ ไม้ลัง ครับ นะเราจะตั้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมไปสูบ ปืนอัดลมสูบมือก่อนนะครับ เนี่ยเราจะใช้สูบแรงดันสูงนะฮะสูบเข้าไป เราจะทำการใส่ลูกเข้าไปตรงนี้นะครับ ครับ จะพอดีเลยนะครับเนี่ย ใส่เข้าไปนะฮะ เดี๋ยวผมต้องไปหาที่ทีมก่อนลงมามาการใช้เหล็กดันลูกเข้าไปนะฮะ ใช้เหล็กดันลูกเข้าไปนะฮะ ดันเข้าไปจนสุดแบบนี้ครับ แล้วก็ดึงเหล็กออกนะ แล้วเราก็จะทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือพร้อมสูบแล้ว สูบแรงดันสูงนะฮะ เนี่ยสี่ร้อยบาทนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาทำการสูบแล้ว สูบสักเจ็ดครั้งก็พอนะ เฮ้ย ลืมปิด ลืมปิดวาล์วลมออกนะ ปล่อย หนึ่งนะฮะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดครั้งนะฮะ แล้วก็ปล่อยลมตัวนี้ออกก่อน ลมแล้วก็ตัวนี้นะฮะ ครับ เรามาลองดูนะว่ามันเป็นยังไงครับ มันตั้งให้ดูเป้านะ โอ้โห ดูครับ ลูกกระเด็นมาใส่ผมเลยนะ เมื่อกี้เนี้ย ดูครับ โอ้โห ลูกยิงไปเมื่อกี้เนี้ย เนี่ย รู้สึกว่าจะยิงไม่เข้านะ เนี่ย ไม้หนานะ ยิงเข้าก็ไม่รู้ว่าจะแรงแค่ไหนแต่ลูกแบบ ลูกเละนะฮะเนี่ย ลูกแบบแบนเลยครับ เมื่อกี้กระเด็นมาใส่ขาผมโอ้โหแดงเลยเนี่ย อันตรายนะฮะเนี่ย ถ้าโดนตาเนี่ยเจ็บเลยนะเนี่ยดูฮะ เป็นรอยนะเนี่ย นะ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ครับผม